จ้าพี่น้อง วันนี้พามาทาสี เฟอร์นิเจอร์ไม้สวยๆ พามาดูเอาสีเบรเยอร์เนาะพี่น้องเนาะ สีไม้สัก มาดูใกล้ๆพี่น้อง นี่ต้องทารวดเร็วเนาะเพราะว่า เหนียว ไม่อยากผสมทินเนอร์เนาะเพราะว่า ค่าสีมันจะจางลงไง ถ้าได้เนืดๆมันก็จะติดดีนะ ระวังแต่ขนแปงมันจะหลุด ก็พอเนาะนี่ อยู่ขามันก็เป็นรูปกางเกงนะพี่น้อง ขาโซฟาก็เป็นรูปกางเกงตาทัดทำอย่างงามเลยมีเป่าด้วยนะพี่น้อง นี่มีเป่าด้วยเนาะ
โต๊ะตัวผู้
ไม่เชียบพูดคือเนาะโตตัวผู้ นี่เนาะพี่น้อง ดูสินี่ ลายสวยด้วยนะพี่น้องนี่ ลายสวยๆเลยจ้ะ สีไม้สักเนาะสีอ่อน เราไม่ได้เอาสีเข้มเนาะนี่มันมีเหมือนเป่าอยู่นะ นี่ ทาเสร็จก็ อ่า พ่อเขาทำกะทิก็เป็นหน้าที่ ช่าง ศิลป์ต่อเนาะนี่สวยๆเลยจ้ะ เนี่ยมันเหมือนมีเป่าจริงๆนะดูสินี่ สวยงามมีลายศิลปะด้วยเนาะ นี่ดูสิ แวะมาทักทาย เหลื่อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวจะทา ตัวที่สองตัวที่สามนี่ที่วางเรียงอยู่ต่อไป คราวนี้เด้อพี่น้องเด้อไม่ได้หยุดดอก งานช่างศิลป์เนาะ เป็นงานของเราเนาะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า